สวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ยินว่าข่าวมาจัดกิจกรรมอะไรครับวันนี้
อ๋อวันนี้ก็ เป็นกิจกรรม ประชุมคณะกรรมการชมรมทหารพรานชค13ค่ายปักธงชัย แล้วก็ พบปะสังสรรค์สวนเสเฮฮาในหมู่เพื่อน ก็เลยมาจัดที่ สวนลุงตีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็การประชุมหารือก็เสร็จเรียบร้อยส่วนที่กำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือสังสรรค์สวนเสเฮฮากัน
อ๋อครับผมจัดแบบนี้ทุกปีใช่ไหม
จัดปีหนึ่งหลายครั้ง
จัดหนึ่งหลายครั้ง
นะครับปีหนึ่งหลายครั้งแต่ว่าปีนี้พิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่ามีน้องๆซึ่งได้รับมอบหมายให้เป็นเลขานุการ บ้านเขาอยู่แถวนี้เขาก็เลยบอกว่า ให้พี่นนท์มาจัดงานที่นี่ว่าอย่างนั้นก็มาดูสภาพพื้นที่สามารถรีวิวได้
ครับผม
นะครับก็เป็นพื้นที่ที่สวยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของซึ่งเป็นญาติกัน เพราะฉะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายก็เลยเขาเรียกว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆส่วนอาหารเนี่ยเราก็ซื้อมาหรือว่าสั่งให้เขาทำได้ นะครับซึ่งภารกิจของชมรมฐานพาโชคทั้ง3ค่ายปักธงชัย นะครับก็เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่าเบื้องต้นนะครับก็ได้ประชุมหารือกันที่ฝ่ายทหารพรานกองบัญชาการกองทัพภาคที่2ซึ่งอยู่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา นะครับตอนนั้นก็มีเพียง3ชมรมก็คือ ชมรมนักรบดำค่ายปักธงชัยนครราชสีมาแล้วก็ชมรมนักรบดำจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ ชมรม ทหารพรานค่ายปักธงชัยกรุงเทพมหานครแล้วก็ทำกิจกรรมก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ เด็กน้อยด้อยโอกาสตามป่าตามภูเขานะครับการประชุมแต่ละครั้งนี่คือจะประชุมขับเคลื่อนในการช่วยเหลือน้องๆอยู่ในพื้นถิ่นกันดารแล้วก็บางครั้งบางโอกาสก็ ไปเยี่ยมทหารซึ่งประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนด้านอีสานตอนใต้ นะครับนี่คือภารกิจของชมรม นะครับแล้วก็บางครั้งบางโอกาสนะครับส่วนราชการเขามีภารกิจให้เราทำเราก็ นำกำลังที่มีอยู่เนี่ยไปร่วมนะครับ ส่วน ชมรมเนี่ยนะครับก็มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเนี่ย350 นาย นะครับก็แบ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยก็นับร้อยนายแล้วก็ในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนอีก นะครับแต่ที่มาประชุมวันนี้ก็คือ เฉพาะส่วนกรรมการบริหารนะครับก็มาประชุมหารือกันเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม จิตอาสาทางสังคมก็ประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณครับลุงนนท์ขอบคุณครับ
ครับ
คอนเซ็ปต์ผมดังตังหมด เหล้ามีเท่าไหร่ก็หมด เพราะว่าไปสุรินทร์ต้องไปกินสุรา แต่นี่ไปสุโขทัยก็พอดีอย่างนี้ครับเลี้ยงช้างมาก็ รักพวกท่านคือท่าน ช่วยชาติบ้านเมือง ช้างก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำกับช้างก็ลุงนนท์มาทำให้ดังเรื่องช้างแฝดน้องๆเนี่ยน้องมานาน้องกล่องเขาเป็นเจ้าของ YouTube ก็เลยลุงนนท์อยากจะ รู้รักสามัคคีพวกพี่ๆ ก็เลยอยากมานั่งดูกิจกรรมว่าความรู้รักสามัคคีถ้าเราไม่เจอกันบ่อยๆมันก็จะล้มหายตายจาก เหมือนผมไปสุรินทร์เนี่ยหมอช้างที่ว่าดังๆเนี่ยผมไปล่วงทุกปีล่วงทุกปีจะไม่เหลือใครแล้ว นี่เขาจัดประกวดช้าง ก็ทะเลาะกันอีกแล้วแก่เก๋า ชัวร์ไม่ชัวร์ นึกออกไหมครับเหมือนเราประกวดพระ เกิดทันสมเด็จโตเหรอเคกหัวเอาสิ งั้นช้างในประเทศไทยมีอยู่กระจุกหนึ่ง ผมก็เลยไปแก้ปัญหาเขา ขอบคุณครับมาแนะนำตัวให้เห็นว่าเลี้ยงช้างอยุธยาแวะเวียนไปได้ที่น้องแฝดก็ขอบคุณลุงนนท์กันหลายๆคนก็พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อ ถือเป็นมิ่งมงคล ที่สำคัญเห็นทุกท่านต่อสู้กันเพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านก็เหมือนกันครับเห็นลุงนนท์ต่อสู้เพื่อ1 2 3 4ของท่านผมก็เหมือนกัน การต่อสู้เพื่อช้างไทย ตอนนี้เราเห็นช้างตายตกน้ำที่เชียงใหม่อะไรใช่ไหมครับมันไม่ได้เรื่องยากหรอกมันเป็นเรื่องวิถีแต่คนไปทำให้วิถีมันเปลี่ยนก็เหมือนชีวิตพวกท่านถ้าไม่เอามาเล่ามันก็จะลืมมันก็จะตายจากกันไป เหมือนวันนี้ผมคุยกับชลประทานกับกรมนบอกว่าเรื่องเก่าๆถ้าเราไม่เอามาเล่าเนี่ยมันจะลืมเหมือนเรื่องช้างผมก็มาเล่าผ่านช่องก็เห็นลุงนนท์ทำ ดีแต่เด็กไม่เข้าใจ เพราะเด็กไม่อยู่ในสนามรบ เหมือนคนคุยเรื่องช้างเนี่ยโอ้โหเปิดจอมาเขี่ยๆดูเหมือนง่าย ผมเพิ่งกลับจากลพบุรีกำนันด้งเอาช้างไป10 เชือก ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่าผบ.มณฑล สารคีเบื้องหลังที่วุ่นวายคือเก็บขี้ครับ เหมือนกันล่ะครับ ความยิ่งใหญ่ความสวยงามมันก็อยู่ที่ช้างเนาะมันถูกฝึกมาแล้วแต่พอขี้หล่นมาเนี่ย ผู้จัดการก็ต้องไปเก็บขี้เหมือนกันครับวิถีชีวิตพวกเรา เรื่องเก่าไม่เอามาเล่ามันก็จะลืมขอบคุณให้กำลังใจนะครับแล้วก็ถ้าอะไรมีส่วนร่วม ที่จะผลักดันให้เกิดความเข้มแข็ง ที่จริงผมนั่งดูลุงนนท์อยู่แหละเราทำเป็นยูนิตเป็นกลุ่มเป็นก้อน เราไม่เจอกันไม่กินข้าวกันเนาะคนเราจะมีอะไรชีวิตทหาร ยามศึกเรารบยามสงบเราก็ตำจอก เพื่อจะ มาทบทวน จริงไหมครับวันนี้เพิ่งคุยกับลูกหลานเป็นทหารเกณฑ์ ช่างแสง คุยเรื่องการฝึกเขาไม่มีฝึก1 2 3 4แล้วเพราะเขาไม่ได้อยู่หน่วยรบ คอนเซปต์ก็รบกับหญ้าฆ่ากับงู แล้วก็รอจังหวะกลับบ้าน เอาครับขอบคุณเดี๋ยวจะคงไม่มีส่วนร่วมในการจอยกันนะครับ ยังไม่ร้องเนื่องจากยังตามไม่ทันพี่ไปขวดครึ่งแล้วผมยังไม่ได้สักแก้ว อันนะ ดีใจแล้วก็ผมอยู่กับ ผมชอบทหารอยู่เรื่องหนึ่งก็คือทหาร หรือทหารพรานอย่างท่านมันมีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมาก สิ่งที่ทหารทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่เป็นทำไม่ทันทำไม่ได้ผมอยู่กับนายทหารนักรบท่านให้ผมไปสอนกลองยาว เขาให้คนยิง นักรบเนี่ยเรียนกลองยาวโดยพื้นฐานทุกคนเป็นหมดแต่เป็นข้างๆครู เป็นแบบฉบับกูแต่ทางไงฉบับอาจารย์ขาวผมบอกว่าอาจารย์ไหว้ครูทำยังไงก็ไหว้ครูก็เอาอะไรละลูกเหล้างั้นเอาเหล้ามาตั้ง เอาธูปมาจุด พอธูปหมดเราก็ล่อเหล้าเท่านั้นแหละครับความเป็นครูบาอาจารย์ก็เกิดขึ้นความเอาเป็นอาวุโสความสนุกก็เกิดขึ้นผมก็มีไม้เรียวความสนุกมันต้องอยู่ในกรอบเนาะกลองยาวมันก็ต้องมีจังหวะจากคนชิงฉาบถ้าเราไปคนละวัดคนละวามันก็คงไม่ใช่นั่นเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็ อ้าวผมเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะแยะเดี๋ยวติดตามช่องลุงนนท์อีกสักครู่ผมมานั่งคุยด้วย พอดีน้องเขาถ่าย มันมีสองแบบนะครับถ่ายเนี่ยดังกับดับมันอยู่ติดกัน นะ แล้วมันเดี๋ยวนี้โซเชียลมันหนัก นะครับแล้วก็ถ้าเขาทำอะไรเราผิดพลาดไม่ยากหรอกครับยึดกล้อง ล็อกคอถีบลงบ่อมันก็จบ โลก YouTube นะอ้าวขอบคุณครับสนุกสนาน การเลี้ยงช้างก็เป็นวิถีชีวิต ที่มานี่หนีเข้ามานะเนี่ย เพราะว่าหาวริ้วครับ
โอเคขอบคุณอาจารย์
ครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ขาว
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปมูนะ
กำลังสิงห์แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
วัฒนา
พี่วัฒนานะครับขอกราบขอบพระคุณ
เอาถ่ายรูปหมูถ่ายรูปเอาไป
มาถ่ายรูปกับอาจารย์หน่อยมา
แล้วเอาคนเล่าคนลงกันคอนเซ็ปต์ เอาจริงถ่ายรูป
เอาตรงนู้นเลยดีไหมหรือจะเอาตรงนี้เลย
ก็ไม่รู้มีป้ายเพื่อเราต้องมันมีงานนี่
มีงานอ้าวมาพวกเรามา ถ่ายรูปนิดนึง เอา
เดี๋ยวไปขยาย
แล้วออฟไปไหนออฟไปไหน
ที่ถ่ายรูปพี่กันหน่อย ประธานสภาเกษตร ท่านเกษตรอำเภอพอดีอยู่
มาเข้ามา มาหน้าไม่ค่อยถ่าย
คนสูงมาอยู่กลางเขา
โค้งนิดนึง
โอ้ตัวใหญ่
ตัวเล็กๆนั่งย่อ
ต้องซ้อนบ่าแล้ว
เอาไปก่อนก็ได้มาถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป
งานนี้เดี๋ยววันหลังเอาไป
เก้าอี้มาดิ
กันช้างอยู่ใกล้ๆ
ยอดจะลุกไปขึ้นนะ เอาตรงโน้นมา
อาจารย์มาใกล้ๆ ไม่ต้องกลัว
ครับ
มองหน้ามองกล้องมองกล้อง อ่ะ หนึ่งสอง อีกทีหนึ่งหนึ่งสอง ขอบคุณครับต่อ
หนึ่งสอง อีกรูปค่ะ
ใช่โยใช่โย ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอลูกไม่ดีเหรอ อาหารต้องเป็นภาพที่เข้มแข็ง ลูกไม่ work เหรอ เอาละเอาละภาพเข้มแข็ง ไม่ได้เป็นโรค เอายังเรียบร้อยนะ
ครับผม ลุงนนท์ลุงนนท์เอาสัมภาษณ์พิเศษนิดนึงวันนี้เป็นงานอะไรครับลุงนนท์
พอสั่งเมาดื่มเหล้าอีกหนึ่งแบน